ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้ามีประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่งอยู่ๆก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาบนเวทีโลก ด้วยเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยจนทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องหยุดมอง แล้วถ้าผมบอกคุณว่า ประเทศนั้นคือ ลาว ล่ะ ขีดขีดขีด เมื่อไม่นานมานี้รัฐบาลลาวได้เปิดตัวโครงการ การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารปี 2025 อย่างเป็นทางการและสิ่งที่พวกเขาโชว์ออกมานั้น ต้องบอกเลยว่า เหนือความคาดหมายมากครับ หลายปีที่ผ่านมาลาวมักถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กๆ ที่เน้นเรื่องเกษตรพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานแต่การประกาศครั้งนี้กลับเป็นการส่งสัญญาณว่าลาวกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศด้วย AI และเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างเต็มตัว ในวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาโดยกระทรวงกลาโหมของลาว มีการโชว์เทคโนโลยีใหม่หลากหลายอย่าง ซึ่งพัฒนาโดยวิศวกรภายในประเทศ ร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ และเชื่อเถอะครับมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะคาดคิดจากประเทศเล็กๆ ที่มีประชากรเพียง 7 ล้านคนแน่นอน มาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญของโครงการนี้ก่อนเลย ระบบเครือข่ายสั่งการอัจฉริยะ AI Command Network ระบบนี้ทำหน้าที่เชื่อมต่อทุกหน่วยของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นทหารภาคพื้นโดรนหรือยานเกราะให้ทำงานร่วมกันในแบบเรียลไทม์เหมือนสมองกลางของทั้งกองทัพเลยก็ว่าได้ ทหารภาคพื้นจะสวมหมวกกันน็อกอัจฉริยะที่มีจอแสดงผลแบบ Augmented Reality ซึ่งสามารถแสดงข้อมูลจากโดรนสำรวจ เช่นตำแหน่งศัตรูแผนที่และภูมิประเทศได้โดยตรงผ่านหน้าจอในหมวกเรียกได้ว่าเหมือนหลุดมาจากเกมสงครามแนว SCI-FI เลยทีเดียว แต่ระบบนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อความเท่เท่านั้น จุดประสงค์จริงๆ คือเพื่อลดความล่าช้าในการสื่อสารและเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจระหว่างปฏิบัติการ ต่อไปมาดูสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้ากันบ้าง ฝูงโดรน LAO Skyhawk รุ่นใหม่ โดรนรุ่นนี้ใช้ระบบ AI ที่สามารถบินและตัดสินใจได้เอง แม้จะขาดการติดต่อจากฐานตัวอย่างเช่น ถ้าถูกสัญญาณรบกวนจากเรดาร์โดรนสามารถเปลี่ยนเส้นทางบินแบบลับๆ หรือปล่อยระบบต่อต้านเรดาร์ได้เองโดยอัตโนมัติ ดีไซน์ของ Skyhawk นั้นโฉบเฉี่ยวมากตัวเครื่องทำจากคาร์บอนไฟเบอร์สีดำด้าน ปีกสามารถพับเก็บได้เพื่อการขนส่ง และสามารถปรับเปลี่ยนโมดูลได้หลายแบบ ไม่ว่าจะใช้เพื่อสอดแนมขนส่ง หรือแม้แต่ภารกิจทางยุทธการ ทางกองทัพลาวเคลมว่าโดรนรุ่นนี้บินได้ใกล้ถึง 800 กิโลเมตร และอยู่ในอากาศได้ต่อเนื่องมากกว่า 14 ชั่วโมง แต่จุดเด็ดสุดคือ AI ของมันไม่ได้แค่ ควบคุมการบิน เท่านั้น มันเรียนรู้ได้จริง ทุกครั้งที่โดรนทำภารกิจข้อมูลจะถูกส่งกลับไปที่ศูนย์บัญชาการกลาง เพื่อใช้พัฒนาและปรับปรุงการทำงานให้ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ส่วนภาคพื้นดินก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ พวกเขาได้เปิดตัวยานเกราะรุ่นใหม่ชื่อ 4XIANG1 หน้าตาของมันเหมือนลูกผสมระหว่างรถถังยุคอนาคตกับรถโรเวอร์สำรวจดาวเคราะห์ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฮบริดไฟฟ้าที่สามารถเคลื่อนที่แบบไร้เสียงในโหมดลับ ตัวเกราะใช้วัสดุผสมหลายชั้นสามารถกันกระสุนขนาดเล็กและดูดซับแรงระเบิดได้ ภายในห้องควบคุมสุดล้ำมีหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบเปิดเครื่องด้วยการสแกนลายนิ้วมือ และควบคุมด้วยจอยสติ๊กเหมือนเครื่องบินรบ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดคือ AI วิเคราะห์สภาพภูมิประเทศที่สามารถปรับช่วงล่างและระบบเกาะถนนให้เหมาะกับพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือทะเลทราย Phuxiang-1 สามารถทำความเร็วได้ถึง 110 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ 75 กิโลเมตร ชั่วโมง ในพื้นที่ขรุขระพร้อมโหมดเงียบที่แทบไม่มีเสียงเลย นอกจากนั้นลาวยังนำระบบ AI จัดการเสบียงและโลจิสติกทางทหาร เข้ามาใช้ด้วยระบบนี้จะคำนวณความต้องการของเชื้อเพลิง กระสุนและอาหารล่วงหน้าแบบอัตโนมัติจากการเคลื่อนที่ของกองกำลัง เพื่อให้การส่งกำลังบำรุงเกิดขึ้นตรงจุดและรวดเร็วที่สุด คำถามคือลาวเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาจากไหน ข้อมูลวงในระบุว่าลาวเริ่มร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีจากเอเชียและยุโรปตั้งแต่ปี 2021 โดยบางโมดูลของ AI ถูกดัดแปลงมาจากเทคโนโลยีภาคพลเรือน เช่นระบบกล้องของโดรน Skyhawk เดิมเป็นโดรนสำรวจเกษตรกรรมก่อนจะถูกปรับมาใช้ทางทหาร พูดได้ว่า ฉลาดทั้งในสนามรบและการคิดกลยุทธ์ จริงๆ ครับ ในด้านการสื่อสารลาวเปิดตัวระบบใหม่ชื่อว่า LCS 25 Quantum Link เป็นเครือข่ายสื่อสารทางทหารที่ใช้การเข้ารหัสระดับควอนตัมและดาวเทียมวงโคจรต่ำ เพื่อให้การสื่อสารยังคงทำงานได้ แม้สถานีภาคพื้นจะถูกทำลายหรือสัญญาณถูกรบกวน ที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบ AI แปลภาษาทันที Real Time Translation AI ที่ช่วยให้กองทัพลาวสามารถสื่อสารกับพันธมิตรในอาเซียนได้แบบไร้ขีดจำกัด เช่นผู้บังคับบัญชาลาวพูดภาษาลาวแต่คู่สนทนาได้ยินเป็นภาษาไทยหรือเวียดนามในทันที ในด้านการฝึกลาวได้แทนที่ค่ายทหารแบบเก่าด้วยระบบจำลองเสมือนจริง VR และ AR Simulation ที่จำลองสถานการณ์การรบในเมือง ป่าหรือภูเขาได้สมจริงสุดๆ ทหารจะต้องเผชิญกับ AI คู่ต่อสู้ที่เรียนรู้จากรูปแบบการต่อสู้ของแต่ละคนทำให้การฝึกไม่ซ้ำเดิมเลยแม้แต่ครั้งเดียว งบประมาณทั้งหมดของโครงการนี้อยู่ที่ราวๆ 1.4 พันล้านดอลลาร์อเมริกาภายในระยะเวลา 5 ปี ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเพราะแนวคิดของลาวคือ ไม่ต้องมีทหารมากแค่ต้องมีเทคโนโลยีที่ฉลาดกว่า ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและเวียดนามต่างออกมาชื่นชมในความก้าวหน้า ส่วนมาเลเซียและสิงคโปร์ก็กำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในเรื่องการผสาน AI เข้ากับกองกำลังปกติ นักวิเคราะห์บางรายถึงกับเรียกโครงการนี้ว่า การก้าวกระโดดด้านดิจิทัลที่ทะเยอทะยานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาเซียน แน่นอนครับ เทคโนโลยีใหม่ๆย่อมมาพร้อมคำถาม AI จะสามารถตัดสินใจในสถานการณ์จริงได้ดีแค่ไหน ระบบจะปลอดภัยจากการแฮ็กจริงหรือไม่ เจ้าหน้าที่ลาวยืนยันว่าระบบใช้การเข้ารหัสควอนตัมและมีระบบตรวจจับการบุกรุกด้วย AI หลายชั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่มีเทคโนโลยีใด สมบูรณ์แบบ 100% สุดท้ายแล้วเป้าหมายของลาวไม่ใช่การโชว์กำลังทางทหาร แต่คือการแสดงให้เห็นว่า นวัตกรรมคือเครื่องมือแห่งการปกป้อง และสิ่งที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีบางอย่างเช่นโดรนและระบบสื่อสารอาจถูกนำไปใช้ในภาคพลเรือนเช่นการกู้ภัยการสำรวจป่าหรือการขนส่งในพื้นที่ห่างไกล นี่แหละครับคือแนวคิดที่ลาวเรียกว่า เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาและการป้องกัน ท้ายที่สุดสิ่งที่โครงการลาว 2025 ต้องการสื่อคือภาพของประเทศที่แม้จะเล็กแต่กล้าที่จะคิดกล้าที่จะสร้างและกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า หรือพูดอีกอย่างก็คือลาวกำลังพิสูจน์ว่า นวัตกรรมไม่ได้เป็นของประเทศมหาอำนาจ แต่มันเป็นของทุกคนที่มีจินตนาการและความกล้า แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่ของลาว คิดว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นในอาเซียนไหม หรือว่านี่